เป็ด นึงน้องน่ารักมาก ไอ้โอ้ my god น้ำหนาวมาก หนาวแบบ เออเหมือนเวลาเราไปแช่ออนเซ็นแล้วแบบ ไปแช่บ่อเย็นอะ หนาวแบบนั้นเลย พอพอพอเท่านี้พอ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ เราจะมาอัปเดตกันว่าเป็นยังไงบ้างชีวิตการเรียนปอโทที่อเมริกานะฮะ ไม่ได้ทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่า จะบอกว่าก็คือตั้งแต่เริ่มเรียนอ่ะ มันก็มันก็มีแต่เรียนนึกออกปะมันก็เรียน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  ก็จะมีไปเที่ยวแบบไปเดินเล่นถ่ายลงถ่ายรูปนิดหน่อยนิดหน่อยใช่ไหม แต่ว่าเหมือนเวลาไปด้านนอกอ่ะมันทำคอนเทนต์ยาก เพราะว่า เราจะไปถ่ายคนด้านนอกอะไรเงี้ย ก็กลัวเป็นอันตรายหรือว่ากลัวแบบ กลัวไปละเมิด privacy เขาเนาะ ก็เดี๋ยว <laughs> เราใช้วิธีการ เล่าให้ฟังดีกว่าว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะ โอเคนะฮะ ก็เออมาเริ่มกันดีกว่าที่เรียนที่นี่ใช่ไหม เราทำอะไรบ้าง เราจะมาเล่าให้ฟังก่อนเลยว่า เราอะเรียนที่ ไอ ไอ ที ใช่ไหม เรียนวิชาหลักนะฮะ วิชา master สามตัว ก็คือเรียน เรียน สองศูนย์หนึ่ง สี่แปดเก้า เอ้ย สี่แปดเจ็ด แล้วก็ ห้าเก้าห้า นะฮะ อันนึงก็คือเป็นวิชาเขียนโค้ดนะฮะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็นวิชาแบบเหมือน Project Management Software Engineering ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็นวิชาแบบ Ethics of Data แล้วก็ Algorithm นะฮะ ซึ่งสามวิชาเนี่ย การบ้านเยอะทุกสัปดาห์เลย แบบว่า ทุกครั้งที่ การบ้านเนี่ย มันจะแบ่งเป็น เป็นการบ้านที่ต้องส่งกับการบ้านที่ต้องอ่านใช่ไหมทุกคน มันจะมีการบ้านที่ต้องส่งนะ อย่างน้อยในหนึ่งสัปดาห์มีคาบเรียน ในคาบเรียนเขาก็จะเก็บ participation ด้วยการให้เราตอบคำถาม คำถามสั้นๆแหละ ประมาณห้าข้อใช่ไหม แต่ว่า มันก็เป็นแบบเขาบอกว่าตอบมาประมาณบรรทัด สองสามบรรทัดอะไรอย่างงี้ก็ได้ เป็นส่วนมากอะ ส่วนมากนะ มันจะเป็นคำถามที่ ปลายเปิดมากๆ แล้วก็ เอ่อ ไม่มีถูกไม่มีผิดอย่างชัดเจนอะเนาะ แล้วเวลา <laughs> การเขียนจริงๆอะคือแบบแป๊บเดียวนะ แต่ว่าการแบบ ไปอ่านหรือว่าการนั่งแบบว่า นั่งประมวลนั่ง recheck นั่งดูว่าแบบว่า เอ้ย อันนี้มันถูกสำหรับฉันหรือยัง อันนี้มัน make sense หรือยัง ใช้เวลานานแบบ แล้วก็ระดับหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้นานขนาดนั้น ถ้าตั้งใจทำจริงๆก็แบบชั่วโมงสองชั่วโมงก็เสร็จนะฮะ แต่เราคูณไปนะฮะ คูณสามก็ประมาณหกชั่วโมงนะฮะ ต่อสัปดาห์ แล้วก็ยังมีการบ้านอีกอันหนึ่งก็คือการบ้านแบบเหมือน homework actual homework อะที่เขาให้เป็นแบบคะแนน ก็อันนั้นก็ต้องตั้งใจทำระดับหนึ่ง เพราะว่าคะแนนมันเยอะกว่า participation ใช่ไหมทุกคน แต่ว่า homework ที่เขาให้ทำอะสนุกมากเลยนะ ทุกๆอัน มีตั้งแต่แบบ คือวิชาเขียนวิชาเขียนโค้ดอะมันจริงๆแล้วมันเป็นวิชาแบบสำหรับคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานของคอมพิวเตอร์มาก่อน เขาก็จะให้คุยเรื่อง concept เป็นหลัก ยังไม่ได้เขียนโค้ดอะไรขนาดนั้นนะเขาก็ pen and paper อะเพื่อที่จะเขียนว่าแบบว่า ทำไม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 ต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องทำอย่างนี้ แล้วทำอย่างนี้แล้วมันดียังไงทำอย่างนี้แล้วมันได้ประโยชน์ยังไงนะฮะ เราต้องตอบพวกนี้ให้ได้ทุกอย่างเลย เพื่อที่ มันเราจะได้เข้าใจจริงๆอ๋อว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้างหลังบ้าง ไม่ใช่เป็นการกรอบโค้ดแล้วก็เขียนเขียนไป อันนั้นอะที่ไหนก็ทำได้ เรียนที่บ้านก็ทำได้ แต่ว่าเนี่ย ดี concept เขาดีมากๆเลย ส่วน วิชาวิชาหนึ่งลืมพูดไปวิชา ห้าเก้าห้า นะฮะวิชา Data Ethics of Data แล้วก็ Algorithm อ่ะเป็นวิชาที่เรียนออนไลน์ เพราะว่าเป็นวิชาที่แบบมันมี time contrast อะกับกับวิชา Software Engineering สี่แปดเจ็ด นะฮะ มันทำให้ไม่สามารถเข้าไปเข้าไปนั่งเรียนได้ ยกเว้นแต่เราจะแยกร่างได้นะฮะ ก็วิชานั้นอะ คือขอติอย่างหนึ่งคือเรียนออนไลน์ที่เนี่ย ครูจัดการได้แย่มาก แบบว่า participation มันมันมันไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับคอร์สออนไลน์ที่ทำขึ้นมาเพื่อสอน แต่มันเหมือนกับกลายเป็น คอร์สออนไลน์ที่ทำมาเสริมนึกออกปะเหมือนกับว่าเราอ่ะเป็นนักเรียนชั้นสอง นักเรียนแบบ นักเรียนลูกเมียน้อยอ่ะที่ต้องมาต้องมาอาศัยแบบพวกนักเรียนห้องหลักอ่ะเรียนต้องมานั่งดูเทปต้องมานั่งแบบตามงานอะไรพวกเนี้ย ซึ่งเรารู้สึกว่าเออแบบ เขาควรจะ improve ในตรงนี้นะ ซึ่งแน่นอน ฉัน complain แน่ แต่ก็ เอ่อเหมือนพอพอเหมือนพอเหมือน feedback พอเหมือนพูดอะไรเงี้ยบอกว่าแบบเอ้ยฉันงง participation ที่นี่มาก ฉันไม่ค่อยเข้าใจว่าอะไรยังไงนะเขาก็เหมือน provide มากขึ้น ที่เนี่ยเหมือน คือถ้าถ้ามีอะไรอ่ะ ก็พูดตรงๆเลยนะฮะ มันจะได้วิธีที่มันเร็วและก็ใช่ที่สุดนะฮะ ก็ ก็ตอนนี้ก็เริ่มเข้าตัวลงตัวมากขึ้น ทุกทุกทุกเสาร์อาทิตย์ หรือไม่ก็ทุกๆวันที่ว่างเนี่ย ก็จะต้องมีวันที่มานั่งทำการบ้าน และก็มันมี reading assignment ใช่ไหม ซึ่ง reading assignment นะมันก็คือหนังสือที่เขาแบบ ที่เขาที่เขาให้เราไปอ่านนั่นแหละ เราก็ต้องไปอ่านใช่ไหม เขาสอนแบบสัปดาห์หนึ่งหนึ่ง chapter ใช่ไหม chapter หนึ่งก็ประมาณแบบยี่สิบสามสิบหน้าใช่ไหมบางเราก็ต้องไปอ่าน หรือไม่ก็เราต้องไปอ่าน paper เสริมของเขานะฮะ ตอนนี้คืออ่านแบบ <laughs> อ่านเยอะมากนะฮะ แต่ว่าโดยรวมเรารู้สึกว่ามันก็เพลินดี มันทำให้แบบ foundation ของ ของเราอะแน่นแบบแน่นโคตรๆเลย แบบว่า ก่อนหน้านี้เราก็เข้าใจ คือเข้าใจนะ practically ทุกอย่างที่เขาพูดแบบ Scrum Sprint Spiral Waterfall หรือว่าแบบเอ่อ Object Oriented หรือว่าอะไรก็ตามใช่ไหม แต่ว่าหลาย ๆ ครั้งเวลาเขาถามว่าทำไม หรือว่า เอ่อ why integer instead of string อะไรเงี้ย ก็ยังตอบไม่ได้แบบทั้งหมดใช่ไหม การที่เราได้มาเรียนอย่างนี้ทีหนึ่งมันก็เออ มันเขาเรียกอะไร มันปู มันปูให้เราอะไปแบบตามหา skill ที่ไหนก็ได้ ไปหาไปตามหา skill ในอนาคตอะที่ที่ is out there อะไรก็ได้นะฮะ เข้ามาใช้ พูดถึงบรรยากาศการเรียนดีกว่า บรรยากาศการเรียนที่เนี่ย คือแบบถ้ามีคำถามอะไรอะนักเรียนก็จะโพล่งไปเลย หรือไม่ก็ถ้าเขามีมีมารยาทหน่อย ส่วนมากก็จะเป็นพวก Asian หรือว่า Indian นะฮะ ก็ชอบยกมือก่อน แล้วก็ให้อาจารย์ถาม อาจารย์ก็แบบว่าพูดซิอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็ถามคำถามอะไรอย่างนี้ ซึ่งอาจารย์ที่เนี่ยน่ารักมาก ไม่มีการตอบเลยนะว่า ถามทำไมฉันสอนไปแล้วอะไรอย่างนี้เขาก็จะบอกว่า that's a good question, that's a very interesting question, that's a nice question like that เขาก็จะพูดชมก่อนเสมอเลยนะเท่าที่เราเห็นทุกครั้ง แล้วเขาก็จะแบบว่าอธิบายจริงๆ ก็คือการที่ได้เข้าไปนั่งเรียนในคลาสเนี่ย มันทำให้เราแบบสามารถ interact กับกับอาจารย์กับนักเรียนเนาะเป็น two interaction กันได้เนี่ย มันก็มันก็ดีมากๆเลย แล้วก็คือมันเป็นมันเป็นนิสัยของคนไทยเนาะที่แบบว่าตอนแรกอะเรามีอะไรใช่ไหมเราจะชอบไปถามอาจารย์หลังเลิกเรียน ตอนที่เขากำลังจะเก็บของกลับไปข้างนอกอะแต่ว่าอาจารย์บูรีบออกไปมากๆเลย เหมือนกับทุกคนนั่นแหละ มันวัฒนธรรมที่เนี่ย ไม่ได้มีการแบบน่ารังเกียจนะว่าแบบว่ากลับก่อนอะไรอย่างงี้กลับก่อนอาจารย์หรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ย อาจารย์เขาแบบสอนเสร็จกูก็ไปสิอะไรอย่างงี้ มีอยู่ตอนหนึ่งอาจารย์เขาสอนเกิน เพราะอาจารย์เข้าใจผิดว่าเสร็จตอนบ่ายสามครึ่ง จริงๆมันเสร็จตอนบ่ายสามห้านาทีเขาบอก why do you tell me please leave <laughs> ก็ตลกดีนะฮะเราก็เลยแบบค่อยๆ ปรับตัวมากขึ้น มีอะไรก็ถามทันที มีอะไรก็แบบพูดทันที because มันก็แบบ beneficial to ทุกๆคนอะเนาะ เพราะว่าคำถามพวกนี้มันก็เป็นคำถามที่เกี่ยวกับเนื้อหา คนที่ฟังอยู่คนคนที่ตั้งใจเนี่ยก็จะได้ยินคำตอบกับกับบางทีมันจะเป็นคำตอบคำคำตอบสำหรับคำถามที่เขามีในใจด้วยก็ได้นะฮะ โอเค หมด part ของ ไอ ไอ ที นะฮะ อ๋อ ลืมพูดไป งานกลุ่มก็เยอะมาก มีงานกลุ่มสองอัน แล้วก็มีมีงานกลุ่มอ่ะสองโปรเจกต์ แล้วนอกจากนั้นก็มีงานเดี่ยวอีกสองโปรเจกต์ใหญ่ อันนึงให้ดูแบบเหมือนซอฟต์แวร์เกี่ยวกับ climate change อีกอันนึงให้อ่านหนังสือ แล้วมาสรุปให้เพื่อนๆฟังอะไรอย่างนี้ เอาเริ่มเลย เอาตายมาก โอเค มาพูดถึงสิ่งที่นอกจากการเรียนดีกว่า เราจะบอกว่าเราอะไปเรียนสมัครเรียนมันมีมหาลัยดนตรีอยู่ข้างหลัง ชื่อว่า Vandercook College of Music นะฮะ ซึ่งหาทำมาก ไปนั่งไปมันมีอีเมลบอกว่าสามารถสมัครเรียนได้ภายในราคา ห้าร้อย ดอลลาร์ใช่ไหม ซึ่งเราก็คิดไปคิดมาแบบว่าเออเราชอบดนตรีอยู่แล้วใช่ไหมอยากร้องเพลงให้ได้ อยากมีความมั่นใจ อยากทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับดนตรี <laughs> ก็เลยสมัครตัดสินใจอะไปเรียน ตุ้มลง Vandercook ไป สาม ตัว โดยที่เราลง Theory Music ทฤษฎีดนตรี แล้วก็ Chorus ใช่ไหมอันหนึ่ง <laughs> Chorus Chorus อันที่สอง ส่วนงานหนึ่งก็คือ Applied Voice นะฮะ ซึ่งครูสอนดนตรีที่เนี่ย น่ารักมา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 กกอไก่เก้าพันล้านตัว แบบเหมือน เออเราก็เคยมีความ insecurity เรื่องแบบการร้องเพลงใช่ไหม แต่ครูแบบเหมือน ครูบอกว่าแบบ you're better than you think really you you sound great you อะไรก็ตาม มัน มันแบบว่า คือมันไม่ใช่เป็นการชมแบบไม่เรียนรู้นึกออกปะแต่มันเป็นการสร้างกำลังใจที่รู้สึกว่าดีมากๆเลย แล้วก็อาจารย์ก็แบบว่าน่ารักใช่ไหมอาจารย์อาจารย์ก็อาจารย์ก็มีอะไรก็แนะนำมีอะไรก็แบบว่าสอน การที่เรามาเรียนที่เนี่ย Vandercook ใช่ไหม มันเป็นเหมือนสไตล์ classical เป็นหลักใช่ไหม ซึ่งเราแบบไม่เคยเรียน classical มาก่อนเลย เคยแค่เรียนแบบฟังเพลงหรือว่าเรียนทฤษฎีดนตรีเล็กๆน้อยๆใช่ไหม แต่ว่าอืมไม่เคยมาร้องเพลง classical จะเป็นยังไงก็สนุกติดตามชมนะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันเลย ไอ ที สาม ไอ ไอ ที สามตัว Vandercook สามตัว นอกจากนั้นนะ ฉันยังไปออดิชั่นละครเวที ฉันไปออดิชั่นละครเวที มันเป็นละครเวทีเรื่อง Almost Maine เป็นเหมือนเรื่องสั้นเล็กๆนะฮะ ที่แบบว่า เออเป็นมีแค่ตัวละครสองคนอะในซีน ไม่เกินสองถึงสามนี่แหละ ในซีนแบบมีความรักกัน setting มันอยู่ในเมนเนาะที่บนๆอะของอเมริกา เราได้เล่นเป็นช่างซ่อมนะฮะ ช่างซ่อมหัวใจที่เอ่อมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาแบบจะมาเข้ามาที่หน้าบ้านเขา บอกว่าจะมาดูแบบแสงเหนือ เพราะว่าจะมาจะมาอำลาแฟนที่เพิ่งเสียไป แต่ว่าแฟนคนนั้นน่ะไปนอกใจแล้วแบบไอ้ผู้หญิงคนนั้นก็แบบไปไปเยียวยาตัวเองใช่ไหมไปฮิวพอแฟนจะกลับมาขอคืนดี ผู้หญิงก็บอกว่าไม่ฉันไม่รักเธออีกแล้ว แฟนก็เลยวิ่งออกไปกลางถนนสรุปโดนรถชนตายปุ้มผู้หญิงรู้สึกผิดเลยมาส่งคุณแฟนนะฮะไปกับแสงแสงเหนือออโรรานะฮะโดยที่โดยที่ฉันเป็นแบบเป็นเป็นเป็น neighbor แถวนั้นนะก็เออฉันแล้วฉันเป็น repairman ใช่ไหมก็แบบว่าใจมึงพังนักใช่ไหมอ่ะมาเอามาซ่อมปัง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 นะฮะก็สนุกดีน่ารักดี แต่ว่าตารางการซ้อมก็สัปดาห์สองสัปดาห์นะฮะ ก็ถือว่าสำหรับเรารู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่เป็นปัญหา แล้วก็เรา enjoy กับสนุกกับมันนะฮะ ได้รู้จักเพื่อนๆ ได้รู้จักคนหลากหลายนะฮะ ได้รู้จักคนจากทั้งแบบ architect แล้วก็แบบคนใน Vandercook กับ ไอ ไอ ที อะไรเงี้ย หลายคนมากอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่าทุกคนก็สนุกดี น่ารักดีนะฮะ มากๆ uh, I can't wait to see what's going to what it's going to be like on the day ซึ่งเราเล่นวันที่ละครนะ เล่นวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า October แล้วฉันก็มี อะไรนะ voice recital นะฮะ ก็คือการแสดงของภาค voice อะ วันที่ ยี่สิบเก้า October แล้วก็มี <laughs> สอบ midterm อะ สิบสาม October ก็คือทุกอย่างคือเดือดมากๆ แล้วทุกคน คือตอนแรกอะเราก็ไปตรงชมรมต่างๆ ใช่ไหม ชมรมอีกอันหนึ่งที่เราเข้าไปนะฮะ คือ Scarlet Space Hawk Space Hawk แต่ว่าเหมือนเราเราอ่ะแบบเพิ่งเริ่มเราก็เลยไม่ค่อยแบบว่าแน่ใจว่าช่วยอะไรได้ขนาดนั้นไหม เราก็เลยเหมือน fade fade ระดับหนึ่ง เราอ่ะเคยบอกว่าถ้าเป็นด้านคอมพิวเตอร์อ่ะ ฉันอาจจะเก่งไม่ไม่เท่าคนของพวกเธอ แต่ว่าถ้าเป็นด้าน business หรือว่าแบบ Analytics หรือว่า Gantt chart เนี่ย ฉันทำได้ เพราะว่านี่ก็เคยทำ Gantt chart โชว์ไปให้เขา เขาบอกว่า โอ้ สวยมาก ก็ดีนะฮะ ก่อนหน้านี้นะฮะ มี คือมันเป็นแบบงานแข่ง Grainger Computer Innovation นะฮะ โดยที่มันคืองานแข่งคอมพิวเตอร์นั่นแหละ แข่งแบบว่าทำอะไรก็ได้ Innovation เพื่อ Social Good นะฮะ โดยใช้ Data ตอนแรกคือแบบตื่นเต้นมาก อยากทำมาก แต่ว่าโอ้โห เวลามันกระชั้นชิดมาก แล้วอย่างมันต้องใช้ทีม แล้วก็แบบไอเดียที่ค่อนข้าง ค่อนข้างแน่นระดับหนึ่งอะเราพยายามแล้วนะ คุยจนแบบอะไรก็ตามอะแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องล้มเลิก เพราะว่าเหมือนมีพี่ถอนตัว แล้วก็แบบเราก็รู้สึกว่าค่อนข้างยุ่งกับตารางเวลาชีวิตนะฮะ ก็ปีหน้าเจอแน่ แต่ว่านอกจากนี้คือแน่นอนว่ามันก็เป็นเหมือนทุกมหาลัยอะมันมีกิจกรรมแบบ side project sub quest เยอะมาก แต่อย่างน้อยที่เนี่ยเรารู้สึกว่า sub quest sub quest อะมันแบบเขาเรียกอะไรอะมันวิชาการแล้วก็มันพาไปพาไปสักที่หนึ่งเนาะ อย่างมันจะมีอันหนึ่งที่ชื่อว่า So SoRemo เนาะ มันเป็นเหมือนแบบว่าเอ่อ social responsible modeling and computing นั่นแหละ operation อะไรก็ตามแหละ ก็คล้ายๆกับ Grainger Computer Innovation นั่นแหละ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเหมือนวิจัยเป็น fellowship นะฮะ solo ทำแล้วได้เงินด้วยอ๋อแล้วก็ลืมพูดไปนะฮะ ว่าเราอะไปสมัครเป็นอาสาสมัครวิจัย วิจัย Milk Study Milk ก็คือกินนมนะฮะ ก็เขาก็ไปเจาะเลือดใช่ไหมไปเจาะเลือดไปทำอะไร ไปดูไปดูค่าร่างกายเรา แล้วก็ให้เรากินนมเรื่อยๆ เป็นระยะเวลาหนึ่งใช่ไหม และเขาก็จะให้เงินกลับคืนมา โดยที่แบบว่าเอ่อก็นั่นแหละ ค่าตอบแทนของงานวิจัยเนี่ยที่เราได้ใช่ไหม เราได้ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งเราถือว่าค่อนข้างเยอะนะ เยอะมากๆเลย แล้วก็happy ที่จะได้ใช้นะฮะ แล้วก็ มันมีแบบหลายอย่างให้ทำมากๆในเนี้ยในชิคาโกนะฮะ จนแบบ ไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรก่อนดี มีหลายอย่างเลย มีแบบ Black Museum History มี Planetarium มี Art Institute นี่ก็ยังไม่ได้ไปเลยนะ แล้วก็มี อีกมากมายหลายอย่างเลย แล้ว Blackpink ก็จะมา ด้วย November คือค่าตั๋วแพงมาก คือถ้าคิดเป็นไทยมันก็แบบเป็นหมื่นอะแต่ว่า Blackpink มาแล้วเราจะพลาดได้ไง ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะทุกคน แต่ว่า so far นะฮะ พูดแต่เรื่องดีๆแล้วใช่ไหม เขาพูดเรื่องที่ แย่ <laughs> เรื่องที่เรารู้สึกว่าแบบเป็นข้อเสียนิดนึง คือแบบว่าเวลาทำงานกลุ่มใช่ไหม มันด้วยความที่ว่าคนที่ใน nature มันพูดตรงๆ หรือมีอะไรก็แบบว่าค้านทันทีใช่ไหม มันจริงๆมันก็เป็นทุกที่แล้วก็เป็นเรื่องที่ปกติแหละ แต่ว่าเป็นแค่เรานั่นแหละ เราเป็นคนไม่ชอบ conflict เท่าไหร่ แล้วแบบว่า ก็ยังแบบบางทีก็เขาจะช็อกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมว่าการที่เขาแบบว่า ยั่วไอเดียมันอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้คือเขาพูดมาเป็น logically แหละ แต่ว่าแบบ ฉัน ฉันอืมเขาเรียกว่าอะไรอะ culture shock รู้สึกว่า เราอะยังไม่ค่อย เราอยากนะที่จะแยกเรื่องงานกับเรื่องแบบส่วนตัวให้มันห่างกันได้เยอะๆใช่ไหมเราอยากที่จะแยก feeling กับ logical ให้มันไปได้เยอะๆ แต่ว่า เหมือนการที่เราไม่ได้ raise ให้แบบ มีอะไรก็ปั้งไปเลย มีอะไรก็แบบ สวนแย้งได้ มีอะไรก็เราถูก เราคนไทยนะ ถูกสอนให้เคารพระบบอาวุโสแบบเยอะมากๆ เราไม่สามารถเฮ้ครู เราไม่สามารถ ฉัน เราไม่สามารถกู คือเราชอบการที่ว่าที่นี่มันมี มันมีแค่แบบ you กับ I ใช่ไหมมันไม่ได้มีแบบคุณพี่คุณหนูน้องอะไรก็ตามอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่า เอ่อระบบเนี้ยมันถูกฝังมาในแบบการเติบโตของพวกเราเนาะ แต่ก็ โดยรวมถ้าสมมติว่าได้มาอยู่ที่นี่ยาวๆ สักพักหนึ่งก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้เนาะ แล้วก็ จะเป็นยังไงนะฮะ ก็ติดตามชมกันด้วย รอดไม่รอด เดี๋ยวกลับมาอีกทีช่วงประมาณแบบ midterm มั้ง หลังจาก midterm จะมาอัปเดตให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ แล้วก็ อ่าอันนี้จะเป็นเรื่องส่วนตัวนะ ถ้าใครฟังมาถึงตรงเนี้ย ก็ you deserve to know แล้วล่ะ แต่ว่า เลิกกับแฟนแล้วนะ มาอเมริกาปุ๊บสองสัปดาห์เลิกกับแฟนเลย เดี๋ยวจะส่งคลิป เดี๋ยวจะใส่คลิปให้ดูนะฮะ หลังจากนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ นั่นแหละ ไม่มีอะไรจะพูด แล้วก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะด้วย แต่ว่าตอนนี้ก็คือโสดสนิทมาก พร้อมที่จะเริ่มใหม่ ไม่พร้อม ไม่พร้อม ไม่พร้อมที่จะเริ่มใหม่ แต่ว่าก็ใดๆก็ตาม ชีวิตเรามันยุ่งมาก เพลงหนึ่งที่เราชอบฟังมากๆเลยนะ คือเพลงจากละครนิเทศที่ที่ไม่ได้เล่นนะฮะ ชื่อว่า Busy for Love ฉันยุ่งเกินกว่าที่จะมีความรักนะฮะ เกินกว่าที่จะเสียใจเรื่องความรัก หรือจนกว่าที่จะมานั่งฟูมฟายกับมัน ฉะนั้น deal with it. I'm going to be an independent strong woman girl. ก็ลากันตรงนี้เลยละกันนะฮะทุกคน ขอบคุณที่รับชมและก็รับฟังนะฮะ บ๊ายบาย วันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคม เอ้ย วันนี้วันที่หนึ่งกันยายน เลิกกับผัวแล้ว ไอ้เหี้ย สองสามสัปดาห์เอง ไปมีคนใหม่ เล่น Tinder ก่อนกูอีก เฮ้ย มาชายหาดสักหน่อย เฮ้ย ถังขยะ so full of dump เรือ หิน ทะเล ทราย ว้าไม่เลย No. Hi สวัสดีนะฮะ So far สองสัปดาห์หลังจากมาถึงที่นี่ So far so good เพื่อนดี เรียนดี กิจกรรมเยอะ ออกกำลังกายกินอยู่ดี อย่างเดียวที่ไม่ดีคือผัว ไอ้เหี้ย เหยียดแมม ควายเหี้ย เฮ้ย ขี้เกียจจะพูด ไปดูน้องเป็ดน่ารักน่ารักดีกว่า เป็ด ไม่รู้สิ เรา ด้วยความที่ว่าเราเป็นแบบเด็กใต้ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดใช่ไหม เรารู้สึกว่าการมาทะเลอ่ะ มันทำให้แบบผ่อนคลายมากๆเลย แบบว่าแค่ได้ยินเสียงคลื่นซัดเนี่ย มันก็แบบ รู้สึกดีขึ้นแหละ รู้สึกเหมือนกับว่าแบบ all the problems or worries in the world is gone with the wind. Only happiness and sunshine back here to me. And I hope I hope I'll find a good one here. เจอกูแน่เหี้ย